สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่และมีอิทธิพลสูงที่สุดในโลก วัฒนธรรมจีนประกอบด้วยหลายมิติทั้งศิลปะประเพณี และความเชื่อที่หยั่งรากลึกในชีวิตประจำวันของชาวจีนมาอย่างยาวนาน ด้านศิลปะของชาวจีนเช่นการแสดงเครื่องปั้นดินเผา ด้านประเพณีของชาวจีน เช่นตรุษจีน ไหว้พระจันทร์ ด้วยด้านความเชื่อเช่น ความกตัญญู ฮวงจุ้ย โดยสรุปแล้ววัฒนธรรมจีนคือการผสมผสานของศิลปะที่ประณีต ประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายพันปีและปรัชญาชีวิตที่เน้นเรื่องความกตัญญูและความกลมกลืนทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้วัฒนธรรมจีนมีความโดดเด่นและทรงพลัง มาจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ